วันนี้ช่วงเช้าแต่ไม่ได้เข้าไปที่ร้านนะคะ อาจจะเป็นช่วงบ่ายเนอะที่เข้าไปเช้าก็เลยชวนน้องสาวไปตลาดค่ะ
เมื่อ
แต่ไม่ได้ลงไปเดินหรอกให้น้องลงไปแล้วก็สั่งซื้อของมาค่ะ
เดิน
เอามาทำกับข้าวให้เด็กๆกินให้คนแก่แล้วก็ให้ช่างคนพิการอย่างเราเนอะไปก็ไม่มีประโยชน์เนอะก็อยู่บ้านช่วยทำอะไรได้ก็ทำไปสำหรับเมนูวันนี้ค่ะจะเป็นต้มจืดเต้าหู้ไข่วุ้นเส้นหมูสับแล้วก็ผัดพริกหมูสามชั้นพริกแกงจ้าผู้ชายโทรมาง้อไม่รับค่ะไม่ว่าง
ที่ร้านด้วยค่ะ นี่เสียงโทรศัพท์
เมื่อวานไม่ยอมคุยไม่ยอมโทรกลับเรานี่ถ้าถามว่ายืนได้ยังไงก็เอาเข่าอีกข้างหนึ่งวางบนเก้าอี้เนี่ยแหละค่ะส่วนอีกข้างหนึ่งก็ยืนเมื่อยนิดนึงค่ะ
เราไม่รับเรางอนเราทำกับข้าวอยู่
แต่ก็ไม่เป็นไรจะทำได้จ้ะเนาะเป็นแรงเชียร์แรงใจข้างหลังส่งไปให้หน้าร้านเนาะได้ข่าวว่าวันนี้หน้าร้านลูกค้า 3-4 คันเลยขั้นตอนการทำต้มจืดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เต็มหม้อเลยค่ะสำหรับหม้อนี้ก็กินกัน2บ้านเลยเนาะเสร็จแล้วก็มาต่อผัดพริกแกงจ้าผัดพริกแกงหมู3ชั้นเนาะใส่นมนิดหน่อยนะให้พ่อเพราะว่าพ่อก็แก่แล้วเนาะกินเผ็ดไม่ค่อยได้เนาะเราก็ทำใส่นมอ่อนๆให้กินแล้วกันนะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นกรดไหลย้อนขึ้นมาอีกอ่ะจานที่1ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปต่อจานที่2กันค่ะเรียบร้อยแล้วจากจานที่2นี่เราก็จะผัดแบ่งไป2ที่นะคะก็คือที่บ้านนี้แล้วก็เดี๋ยวให้น้องสาวเอาไปให้ที่ร้านจ้าให้ช่างกินกันเนาะอาจจะเข้าไปตอนบ่ายค่ะที่ร้านแต่ตอนนี้ขออนุญาตทำกับข้าวส่งไปให้ด้านหน้าก่อนนะจ๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเอาใส่กล่องเลยค่ะตักแบ่งกันไป2จานค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเช็ดเหงื่อนิดนึงร้อนอยู่ในครัวร้อนมากเลยเมื่อยด้วยหัวเข่าเจ็บไปหมดเลยเสร็จเรียบร้อยเราไปนั่งกินข้าวกันดีกว่าค่ะไปจากกับถามว่าอยู่กันหลายคนทำไมไม่ช่วยทุกคนช่วยกันหมดค่ะทุกคนมีหน้าที่เป็นของตัวเองแต่ก็เลยว่างๆถ้านั่งเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำอะไรนะก็ไปทำกับข้าวให้ดีกว่าแค่นิดเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้ววันนี้กินวุ่นวายกันมากที่บ้านมีแต่เด็กกับคนแก่และคนพิการค่ะทุกคนค่ะโอ้โหข้าวกันแซ่บมากเลยเดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะให้น้องสาวเอาข้าวไปให้ช่างที่ร้านจ้ะเดี๋ยวบ่ายๆอาจจะเข้าไปแต่ตอนนี้ขออนุญาตกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวน้องขัดแม็ก
แล้วค่ะ เนี่ย มาช่วย